สวัสดีครับเพื่อนแหมกวนมึนตัวยงทั้งหลายนะครับดึกดึกดื่นดื่นนะครับไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะครับไม่รู้รออะไรกันนะครับ <laughs> โอ้ยแม่น้ำตาจะร่วงนะครับบอกก่อนนะครับอันนี้เล่าเรื่องผีนะครับไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะครับ <laughs> โอ้โหแหมเฮฮาอะไรกันนะครับดึกดื่นดื่นดื่นมืดมืดค่ำๆนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำอ่ะแล้วก็แหมขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆกวนมึนทั้งหลายที่เข้ามาใหม่นะครับที่แหมน้ำตาจะร่วงตามมาจากติ๊กตง TikTok นะครับหรือใครบังเอิญหลุดหลงเข้ามาเฮ้ยแหมนึกว่าจะมาหลอนซะหน่อยกลายเป็นมาฮาไป <laughs> เรื่องผีอะไรของมึงวะเราไม่เห็นน่ากลัวเลยนะครับ <laughs> เสียงเสริงซาวเซอร์ก็ไม่มีไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนจริงๆเนี่ยที่ว่ามาเล่าเรื่องผีเนี่ยบอกตรงนะครับคืออยากจะเล่าเรื่องผีเรื่องประสบการณ์แหละครับเพื่อนแต่ไม่อยากให้ทุกคนหวาดกลัวนะครับเพราะอะไรล่ะครับแหมเพื่อนๆเราหลายๆคนนะครับ <laughs> กลัวผีนะครับเหมือนในแอดเลยนะครับน้ำตาจะร่วงนะครับอ่ะไปฟังประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับของแอดนะครับสมัยแอดสิบขวบนะครับแหมบ้านคุณยายคุณตานะครับตอนนั้นนะครับแอดก็อยู่บ้านคนเดียวแหละครับแหมเลยเราปิดเทอมครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยแหมเด็กครับสิบขวบครับกำลังซ่าเลยนะครับแหมพยายามหานู่นหานี่เล่นแหละครับไม่มีเพื่อนเล่นแหละครับก็นั่งเล่นอยู่คนเดียวนะครับก็ขุดดินขุดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแหละครับเพื่อนๆในกรุงเทพเรานี่แหละครับเพื่อนๆวันหนึ่งก็ขุดไปขุดมาขุดมาขุดไปนะครับแหมขุดไปลึกไปเรื่อยๆนะครับเอ๊ะมันมีอีดาบอยู่เล่มหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้โหมันเก่าเหลือเกินนะแอดก็เอ๊ะมันคือดาบอะไรก็ไม่รู้นะครับขุดไปขุดมาเห็นด้ามเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแหละครับแต่เราไม่รู้ว่าเป็นเป็นอีดาบครับตอนแรกเรานึกว่าเป็นเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่เราพอขุดไปเนี่ยอ้าวดาบนี่มันอีดาบนี่หว่ามันเหมือนมันฝังมานานมากเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าคิดเนี่ยแอดคิดว่าน่าจะเป็นร้อยปีนะครับแต่ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมมันมาอยู่ตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่ามันมากับดินหรือว่ามันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแอดก็ต้องขอเล่านะครับสภาพของดาบเล่มนี้ที่แอดขุดเจอนะครับเพื่อนๆดาบนะครับตรงด้ามมันนะครับเพื่อนเป็นรูปวงกลมปกติแล้วมีสนิมเขอะนะครับแต่ว่ามันลอยติดอยู่กับดินข้างบนนะครับเพื่อนๆเหมือนเวลาเราเหยียบไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับมันเหมือนเป็นดินนะครับแต่ไอตัวดาบนะครับเพื่อนๆมันฝังเข้าไปข้างล่างครับเหมือนดาบเนี่ยมันทิ่มลงไปทิ่มหัวลงไปนะครับเพื่อนแล้วคราวนี้นะครับไอ้สนิมนะครับเพื่อนๆดาบค่อนข้างหนานะครับเพื่อนๆคือเหมือนกับว่าดินนะครับเพื่อนๆและน้ำเนี่ยมันไปกัดสนิมเนี่ยจนสนามสนิมเนี่ยนะเอาโอ้โหกูดิ้นรวยหมดแล้วขออภัย <laughs> แม่น้ำตาจะไหลนะครับคือเหมือนน้ำนะครับน้ำฝนเนี่ยมันไปกัดดาบเล่มนี้ครับเพื่อนๆจนสนิมเนี่ยพองตัวเลยนะครับเพื่อนถ้าใครเคยเห็นแบบเหมือนกับสนิมพองๆนะครับแล้วแบบกลายเป็นว่าแบบพร้อมที่จะทุบแล้วแหลกอะครับเพื่อนๆแล้วคราวนี้มันก็กินเข้าไปช่วงตรงกลางนะครับมันจะกินเข้าไปลึกมากนะครับแต่ข้างในไส้กามมันนะครับเพื่อนโอ้เป็นสีเงาเป็นสีเงินเนี่ยวาววับเลยนะครับเพื่อนๆคือแบบช่วงประมาณสักคืบหนึ่งนะครับแต่ตัวว่าทั้งตัวดาบนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นสนิมเปาะครับเพื่อนๆคือแบบพร้อมจะหักอยู่แล้วแต่ตรงกลางเนี่ยมันบางมากเลยแบบว่าเหมือนมันถูกกระเทาะครับเพราะว่าน่าจะเป็นตอนที่แอดขุดไปนะครับแล้วคงจะไปโดนตรงนี้แล้วมันกระเทาะนะครับแล้วมันก็คือแบบว่า เว้าบางเลยนะครับเพื่อนๆเฉียบเลยกับไอ้ตรงด้ามหนาๆตรงปลายหนาๆนะครับแต่ว่าก็มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแต่เห็นเป็นเงินวับเลยประมาณคืบหนึ่งนะครับที่เหลือนี่จะเป็นสนิมแบบสนิมพองน้ำอะครับเพื่อนๆอันนี้แอดมินก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่คือแบบโป่งปุมากครับเอาอะไรไปเคาะก็คือหลุดนะครับเพื่อนๆลักษณะจะเป็นอย่างนี้พอแอดดึงมันขึ้นมานะครับเพื่อนเชื่อไหมครับก่อนหน้านี้คือฟ้ามันครึมๆนะครับก็ไม่รู้อะไรนะครับแอดก็ดึงมันขึ้นมาเลยนะครับโอ้ฟ้าผ่าดังเปี้ยงเลยโอ้โหแอดก็ตกใจเฮ้ยฟ้าอะไรผ่านะครับแหมดึงขึ้นมาเสร็จก็โยนดาบเลยนะครับแหมดาบมันก็งอนะครับเพื่อนฟ้าอะไรผ่ามองซ้ายมองขวาโอ้โหขนลุกนะครับโอ้โหไอแอดมึงขนลุกอีกแล้วเหรอมึงปวดขี้หรือเปล่าวะเปล่า <laughs> ไม่ใช่ขนลุกเฉยๆนะครับโอ้ยเปิดป่องอย่าเพิ่งคิดแทนแอดนะครับบอกตรงๆเลยนะครับโอ้โหแม่น้ำตาจะเล่าให้น่ากลัวสักหน่อยนะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับโอ้โหปะทอยล่อตาป้อนแหมและคราวนี้นะครับเพื่อนมันก็ผ่าเฉยแอดก็ฝนก็ตกลงมานะครับแอดก็แหมแหมอยากเล่นดาบครับอยากเล่นดาบเล่มนั้นนะครับก็วิ่งออกมาหน้าบ้านนิดเดียวนะครับเพื่อนเพราะว่ามันอยู่ติดกับบ้านนะครับพอวิ่งออกมาหน้าบ้านปุ๊บก็มาเอาไอ้ดาบเล่มนี้นะครับเข้าไปเล่นในบ้าน มันควงไม่ได้ครับเพื่อนพอเราทำท่าจะควงหนึ่งไอ้เนื่องจากว่าตรงกลางแกนกลางมันนะครับที่แอดบอกนะครับคือมันเว้าจนบางมากนะครับมันบางจนแบบบางแล้วเห็นเป็นรูปแบบเป็นเอ่อเป็นสีเงินเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อของดาบอะครับเพื่อนๆคราวนี้พอไปปุ๊บมันก็หักครับมันเออมันไม่หักครับเพื่อนมันงองอไปงอมางอไปทางซ้ายบ้างงอไปทางขวาบ้างนะแกว่งได้สี่ห้าทีแอดก็เบื่อครับเพื่อนๆแอดก็เลยไปโยนทิ้งนะครับเอ๊ะจะไปโยนทิ้งตรงไหนวะแม่มันไม่มีที่ทิ้งเว้ยไอ้นี่มันเป็นของอันตรายนะเราก็มองมองเราก็คิดว่านะครับว่ามันเป็นของอันตรายนะจะไปโยนทิ้งตรงไหนนะเดี๋ยวต้องโดนตาตีแน่เลยนะเพราะว่าไอ้นี่มันของสกปรกเราเอาเข้ามาเล่นในบ้านนะครับเราก็เลยไปโยนทิ้งข้างบนนะครับเพื่อนๆไปโยนทิ้งไอ้หลังบ้านนะครับไอ้หลังบ้านที่แอดเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าแอดเคยเจอผีสมัยเด็กๆนะครับแอดก็โยนไปเลยครับดาบมันก็ไปปักหัวทิ่มเหมือนสภาพที่แอดขุดมาเลยนะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบหญ้าเยอะครับแต่ว่าทำไมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มันก็หักลงนะครับไอ้ตรงปลายมันก็งอลงมันไม่ได้หักนะครับเพื่อนคือมันงอลงครับเพื่อนๆแอดก็แบบด้วยความว่าเด็กแม่กูนี่แม่นจริงๆเลยนะแม่โยนไปนี่แม่เข้าท่าว่ะอะไรเงี้ยก็หัวเราะคิกคักคิกคักกันนะครับอันนี้แอดไปโยนไว้ที่ชั้นสองนะครับก็คือโชนข้ามกำแพงนะครับที่เคยก่อปิดไว้นะครับและคราวนี้นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลังจากนั้นหนึ่งคืนนะครับเพื่อนๆเราก็กินข้าวกันปกตินะครับที่บ้านนะครับและคราวนี้นะครับแอดก็ต้องขึ้นมานอนกับคุณตาคุณยายแหละครับที่ชั้นสองแหละครับเพื่อนๆแต่คราวนี้ไอ้ตรงที่แอดไปโยนเนี่ยมันมีหน้าต่างครับเพื่อนๆมันเป็นหน้าต่างประมาณสองบานนะครับเพื่อนๆมันเป็นหน้าต่างโบราณนะครับคือแบบเปิดทั้งซ้ายและขวานะครับและคราวนี้เราก็มีลูกกรงเหล็กนะครับเป็นของโบราณเลยแหละครับมีลูกกรงเหล็กเนี่ยไขว้ไว้ประมาณสักสิบอันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆคราวนี้มันเกิดการเขย่าครับเพื่อนๆมีการเขย่าเขย่าตึ้ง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 อยู่อย่างเงี้ยเขย่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนแล้วคราวนี้แอดก็มองหน้าตากับยายนะครับแอดก็ไปถามตาถามยายเพราะแอดเนี่ยนอนตรงกลางนะครับคุณตากับคุณยายแอดเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องพูดนะคุณยายก็บอกไม่ให้พูดนะครับแต่ว่าคุณตาเนี่ยนะครับแอดมาสังเกตว่าเหมือนท่านรู้นะครับว่าเอ๊ะเพราะว่าคุณตาเนี่ยเหมือนจะมีวิชาอาคมติดตัวมาสมัยที่ท่านบวชเรียนนะครับเพราะว่าโอ้โหวัดที่ท่านบวชนี่ค่อนข้างแบบเป็นวัดที่ค่อนข้างเคร่งนะครับคุณตาเขาก็เหมือนเขารู้นะครับเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเขาบอกเดี๋ยวมันก็เงียบนะครับมันก็จะดังอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับมันจะดังแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับจากตอนแรกนะครับมันดังแค่สิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันเริ่มดังสักสี่สิบห้านาทีเนี่ยโหแอดไม่ไหวแอดหวาดกลัวมากเลยนะครับนอนก็ไม่หลับผวาดผวาแหมนอนไปก็ขนลุกนะครับพอคุณยายมาจับแขนทีนะคุณยายก็ถามว่าเป็นอะไรไอ้หนูปวดขี้เหรอลูกเปล่าเปล่ายาย <laughs> แอดกลัวหน้าต่างนะครับ <laughs> ยายบอกโอ้ยมึงจะไปกลัวทำไมไม่ต้องไปพูดหรอกลูกช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแอดก็มานอนคิดครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับว่ามันมาดังอย่างนี้นะครับเพื่อนๆคือดังเหมือนกับว่ามีคนพยายามจะเปิดหน้าต่างนะครับแต่คือเขย่าอะครับเพื่อนๆเขย่าแรงขึ้นนะครับเวลายิ่งแอดหันไปมองเนี่ยเหมือนมันเขย่าแรงขึ้นนะครับคราวนี้แอดก็เอ๊ะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ามันเขย่าเนี่ยสามเดือนเลยนะครับโอ้โห มึงขยันมาอะไรเขย่าขนาดนี้แล้วมันก็จะเขย่าเวลานี้ทุกครั้งเลยนะครับเวลาอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆเวลาหนังจบโอ้โหใจคอไม่ดีๆนะมันยังให้ดูหนังดูการ์ตูนนะครับผีบางทีมันก็ยังมีจรรยาบรรณ <laughs> น้ำตาจะไหลนะครับตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับแอดก็ปิดหน้าต่างเนี้ยก่อนหกโมงทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าคุณตาย้ำนะครับพอเห็นเกิดเรื่องมันเกิดนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับคุณตาก็ย้ำเลยว่าให้มาปิดหน้าต่างนะครับก่อนที่มันจะมืดนะครับอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแต่คุณตาบอกว่าให้มาปิดนะครับถึงเปิดถามว่าเปิดไว้แล้วเป็นไรไหมตาบอกไม่เป็นอะไรแต่ให้มาปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขากลัวหลานกลัวครับจริงๆที่เราเปิดไว้เนี่ยเพราะว่าต้องการให้เออบ้านเนี่ยมันระบายความร้อนออกนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับหน้าต่างสองฝั่งคราวนี้ก็เลยเปิดแต่ฝั่งด้านหน้านะครับฝั่งด้านหลังเนี่ยแอดต้องรีบมาปิดนะครับพอเวลาเลิกเรียนมันจะไม่เปิดเลยนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จกูกระโดดลงข้างล่างเลย <laughs> แม่น้ำตาไหลนะครับก็อยู่ไปอย่างเงี้ยจนชินนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถามว่าแอดยังระแวงแอดระแวงอยู่นะครับแต่ว่าคือไม่ได้คิดมากเหมือนแรก ๆแล้วนะครับก็มีวันหนึ่งนะครับคุณตาคุณยายเนี่ยเขาก็ต้องเดินทางนะครับไปหาญาตินะครับเพราะว่าญาติเขาป่วยนะครับเพราะว่าจำไม่ได้นะครับว่าญาติทางฝ่ายตาหรือฝ่ายยายเนี่ยป่วยนะครับเขาก็จะกลับมาประมาณสักตีสามตีสี่ครับเพื่อนๆคราวนี้แอดก็เฮ้เขาไปตอนเย็นนะครับแอดก็ใจคอไม่ดีแล้วนะครับแหมเออนอนข้างล่างดีไหมอะไรอย่างนี้แต่เราอะเคยนอนข้างบนนะครับโหข้างล่างแล้วบ้านมันหลังใหญ่โอ้โหมองไปตรงไหนก็วังเวงนะครับ <laughs> โอ้ยแม่น้ำตาจะไหลนะครับแล้วอยู่คนเดียวด้วยนะครับเอายังไงดีวะไอแอดก็ขึ้นไปนอนปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็เกิดเหตุการณ์เดิมนะครับโอ้โหมันดังขึ้นนะครับแอดก็เฮ้ยใจคอไม่ดีมันคืออะไรวะสงสัยมานานแล้วนะครับแหมไอเด็กสิบขวบเองนะครับก็เลยลงไปคว้าอีดาบนะครับของคุณตานะครับมานะครับเสร็จปุ๊บนะครับแอดก็ไปส่องนะครับ <laughs> โอ้ยไปส่องเขามันคืออะไรวะก็ดูไปตามรูตามร่องนะครับเพื่อนมองไปก็เอ๊ะมันไม่เห็นอะไรนะครับก็เออไปมองตรงหน้าต่างนะครับแล้วก็คราวนี้แอดก็เลยลองไปจับดูนะครับคราวนี้มันเขย่ายิ่งกว่าเดิมอีกครับเพื่อนคราวนี้เฮ้ยมันทำไมมันเขย่ายิ่งกว่าเดิมแอดก็มองหาใหญ่เลยนะครับแอดก็ด้วยความโมโหครับก็เลยเปิดหน้าต่างแม่งไปเลย <laughs> โอ้ยหมาผีหงายท้องลงไปเลยนะครับ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ปะโถเปิดไปไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับเพื่อนแอดก็พอบดีแล้วมองไปเห็นอีดาบเลยนะครับแหมเนื่องจากว่าวันนั้นนะครับแอดมองไปดูพระจันทร์นะครับโอ้พระจันทร์สวยงามโอ้ดวงใหญ่มากเลยนะครับแล้วคราวนี้เราก็มองเห็นพื้นนะครับเหมือนกับว่าแสงของพระจันทร์นะครับมันไปสะท้อนกับอีดาบครับแอดก็เห็นดาบชัดเจนเลยนะครับคราวนี้ก็มีเสียงเคาะประตูข้างล่างนะครับแหมดังเลยนะครับแหมแล้วก็เสียงโวยวายนะครับแอดก็เลยรีบปิดหน้าต่างนะครับลงไปอ้าวคุณตากับคุณยายนะครับเปลี่ยนแผนกลับมาก่อนนะครับ โอ้ยแล้วก็มีน้องชายมาด้วยนะครับน้องชายแอดก็แบบอยากมาเล่นด้วยกันนะครับก็เลยตามคุณตาคุณยายกลับมานะครับแอดก็เออก็ดีเหมือนกันนะมีเพื่อนนะครับแอดก็นอนคิดทั้งคืนเลยนะครับคืนนั้นนะครับว่าเอ๊ะเป็นเพราะอีดาบหรือเปล่านะที่เราเอามาปัดมาแกว่งอะไรเนี่ยครับแอดก็เลยนอนคิดทั้งคืนเลยครับแอดก็เลยนะครับพอตกเช้าอีกวันหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมกันเพื่อนแอดก็เลยเอาบันไดอะครับเพื่อนๆปีนลงไปเลยนะครับแล้วก็ไปเอาอีดาบเนี่ยกลับไปฝังไว้ที่เดิมครับเพื่อนๆพอแอดเอาเอากลับไปฝังไว้ที่เดิมเพื่อนๆเชื่อไหมนะครับว่าคืนนั้นนะครับไม่เคยมีเสียงอีกเลยครับหลังจากคืนนั้นแอดก็ยังคิดอยู่ทุกวันนี้ว่ามันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแหมแล้วกูถือยงอีดาบออกไปทำไมแบบคือเนื่องจากว่าแอดฟังมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วมันเกิดอาการแบบเหมือนกับเครียดแหละครับจากคนที่กลัวมากกลายว่าเหมือนคนบ้าครับแหมมันอยากสู้มันอยากมันคืออะไรว่าอะไรเงี้ยนี่คือเด็กสิบขวบเองนะครับ <laughs> โอ้ยไอแอดเนี่ยมันรั่วจริงมึนด้วยนะครับอาจจะเป็นนะครับแอดคิดว่าที่คุณตาเนี่ยรีบกลับมาเนี่ยเหมือนท่านรู้อะไรล่วงหน้าหรือเปล่าหรือท่านมีเซนส์อะไรแล้วท่านระแวงหรือเปล่าว่าไอ้ห่าไอ้หลานกูแม่งยิ่งมึนๆอยู่แล้วแม่งมาเขย่าหน้าต่างแบบนี้ทุกวันเนี่ยอาจจะมีปัญหาอาจจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับคุณตาคุณยายเขาก็เลยอาจจะกลับมาผิดเวลานะครับอันนี้หรือว่าเขาเป็นห่วงเราอะไรด้วยความที่ว่าแหมเราเป็นเด็กอยู่บ้านคนเดียวนะครับอันนี้ก็ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆครับหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีเสียงอะไรอีกเลยนะครับแล้วคุณตาเขาก็ให้เปิดหน้าตรงหน้าต่างได้ปกตินะครับจากที่ไม่เคยเปิดนะครับอยู่ๆเขาบอกเอาเปิดหน้าต่างหน่อยมันลงมาร้อนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ้าวแล้วไอ้ที่ก่อนหน้านี้มันคืออะไรวะ <laughs> แอดก็งงเหมือนกันนะครับแหมแล้วก็ไม่มีเคยมีเสียงอีกเลยแต่แอดก็ยังไปดูนะครับเพื่อนๆยังไปดูอีดาบเล่มนี้อยู่ตลอดเวลาจนแอดลืมไปเลยนะครับเนี่ยก็มานั่งคิดตั้งนานว่าเออเราจะเล่าเรื่องอะไรนะก็พอดีว่ามานั่งนึกเรื่องนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับกินละไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกียดจริงๆเลยไอเพลงที่กูแต่งเนี่ย